Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะคลิปนี้จะไปที่เขมรนะครับผมนะฮะ สืบต่อเนื่องถ้าใครดูคลิปผมตลอดมานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อันนี้คือจะเป็นตอน 3 แล้วกัน ก็คือเรารู้แล้วว่านะครับสิ่งที่ไปอยู่ในพื้นที่นั้น โดยเฉพาะนครวัดนครธมบายนนะครับสถานที่นั้นนครวัดเนี่ยเกิดจากกษัตริย์ของขอมนะครับมีความดำรินะจะสร้างเทวสถานนะครับขึ้นในที่ดินแถบนั้น โดยมีชุมชนคนป่าที่นั่นนะครับ แล้วก็สถานที่นั่นเองก็พยายามไปสร้างเมืองอยู่นะครับก็เลยสร้างเทวสถานตรงนั้น นะฮะ สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่2ซึ่งเป็นลูกหลานของพระเจ้าชัยวรมันที่7ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นการสร้างเสร็จ กว่าจะเสร็จนะครับก็มาเสร็จในสมัยต่อมาก็คือ พระเจ้าสุริยะวรมันที่7นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเองครับก็หมายความว่าตอนนั้นเนี่ย ชาวพื้นเมืองแถบนั้น ก็ยังไม่มีอะไรนะครับยังอยู่ภายใต้การสั่งการนะฮะเพราะว่าเป็นข้ารับใช้การสร้างเสร็จ ก็แสดงว่า เขมรยังเป็นคนรับใช้อยู่ นะครับเพียงแต่ว่า ในที่สุดเมื่อเวลาถัดมา สิ่งปลูกสร้างนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้น และขอบเขตขัน ของชนชาตินั้นต่อมาก็เรียกตัวเองว่ากัมพูชา ไม่ยอมให้เรียกเขมร นะครับก็ได้รับอิสรภาพจากการตกเป็นเมืองขึ้นของสยามเป็นเวลายาวนานที่สุด จากนั้นก็ผ่องถ่ายมาให้ฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสก็เพิ่งคลายและก็ให้ได้รับอิสรภาพพร้อมๆกันกับลาว รวมแล้วก็คือ71ปี ที่ได้รับอิสรภาพ หรือได้อยู่กันเองคุยกันเองบริหารกันเองเนี่ยแค่71ปี ซึ่งเขมรเองก็มีระบบกษัตริย์ เป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภาคล้ายๆไทยเลย ดังนั้นทุกวันนี้เราก็มีรู้นะครับว่า ใน 71 ปีเนี่ย เขมรเขาจะบูรณาการเขาจะบริหารประเทศอย่างไร 71 ปีมา ก็ล้มลุกคลุกคลาน หลังการปราบปรามจากหลังการปราบปรามของเขมรแดง จากนั้นก็ได้นายกคนหนึ่งมา จนทุกวันนี้ ก็ยังเป็นตระกูลของเขาอยู่นะครับที่ปกครองเขมร นะครับ ต่อมาก็เพิ่งผ่องถ่ายนะครับมาให้ลูกชาย เป็นนายกแทน นะครับผมนะฮะแต่นายกคนเดิม ก็ยังทำหน้าที่อยู่ นะฮะแต่ให้ตำแหน่งเนี่ยเป็นของลูกนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีปัญหาในเรื่องของ การเคลม แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆอันเกิดจาก การเปรียบเทียบกับนักท่องเที่ยว ที่ชาวต่างชาติชอบประเทศไทย ดังนั้นสิ่งต่างๆนะครับที่เขมรเวลาเขาเคลมต่างๆเขาจะยกกำแพงวัด ดังนั้นเวลามีอะไรตอนนี้ มันไม่มีหลักฐานยืนยัน เขมรเขาก็จะโยงไปอยู่ที่ กำแพงวัด มีอะไรครับที่เขาโยงไปที่กำแพงวัดครับอันดับแรกที่เขาใช้ประโยชน์ในกำแพงวัดก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับมวย หรือเขาเรียกว่ากุนขแม เพิ่งเห็นว่ามีการโยงไปที่กำแพง เริ่มจากกุนขแม จากนั้นก็เริ่มโยงไปเรื่องอื่นๆนะครับเกี่ยวข้องกับ การแต่งกาย การแสดงการฟ้อนการรำ เขาก็โยงไปที่กำแพงอีก แล้วก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็โยงไปที่กำแพง โยงไปที่กำแพงเมื่อโยงไปแล้วเขาก็บอกว่าที่กำแพงที่มีอยู่น่ะ เป็นต้นตำรับเพราะว่าอ้างว่าเหมือนจะสมคบคิดว่า ภาพที่มีอยู่นั่นแหละ คือของเขา โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับกุนขแมหน้าแตกตอนนี้ไม่กล้าเล่นละ ไม่กล้าเล่นแล้วเพราะว่า ภาพที่อยู่ในกำแพงไม่ใช่มวย และต่อให้เป็นท่าคล้ายๆมวยมันก็ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้ เมื่อจินตนาการไม่ได้เขาก็จะอ้างว่าเป็นต้นตำรับ ถ้าประเทศไทยเล่นอะไรก็บอกว่าประเทศไทยขโมยเข้าไป ทั้งที่ตัวเองแค่เห็นภาพยกขาก็ตีความทั้งหมดเป็นภาพใหญ่เลยว่าประเทศไทยมาขโมยไปขโมยยังไงนะฮะเมื่อภาพมันอยู่ที่กำแพงวัดและก็ไม่ใช่ภาพมวย ต่อมาก็คือเป็นภาพของ การต่อสู้ของประเทศอินเดีย เป็นศิลปะของประเทศอินเดียโดยมากที่ปรากฏอยู่ในนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าตระกูลชัยวรมันนะฮะ นับถือศาสนาฮินดู ฮินดูมาจากไหนครับก็มาจากอินเดีย มาจากอินเดีย อาจจะมีส่วนที่มันมีการค้าขายมีการทำอะไรต่างๆในสมัยโบราณนะฮะ เพราะภาษาสื่อสารโดยมากสมัยก่อนก็คือจะมีอินเดียอยู่ในนั้นด้วยนะครับอาจจะมีส่วนไม่มากก็น้อยนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้เองครับ เมื่อ ความแตกครับจะบอกว่ากุนขแมร์ชาวสยามขโมยไปจากพวกเขามันจะขโมยยังไงฮะภาพนั้นมันอยู่ที่กำแพง สมมตินะ ต่อมาก็คือภาพนั้นเป็นภาพแสดงศิลปะการต่อสู้ของอินเดียมีทั้งถือดาบถือหอกแล้วก็ถือโล่ ดังนั้นสิ่งนั้นไม่ใช่ท่ามวย ก็ยังมีคนเชื่อนะ ไม่โง่ก็บ้านะที่ยังมีคนเชื่อว่า สิ่งเหล่านั้นก็คือ กุนขแมรหรือว่าท่ามวย นั่นเลยครับตั้งแต่เรารู้มานะครับรู้สึกว่าเขมรจะอ้างไปที่กำแพงเริ่มจากกุนขแมร เพื่อจะเอาชนะ เพราะตัวเองไม่มีอะไรมีเป็นรากเหง้าของท่าแม่ไม้มวยใดๆนะครับทุกอย่างก็มาจากประเทศไทย เวทีมวยแล้วก็ผู้สนับสนุนก็มาจากประเทศไทย เกี่ยวข้องกับเวทีมวยในเขมรดังนั้นเรื่องนี้เองเขาก็สู้ไม่ได้ในข้อมูล เขาก็ชี้ไปที่กำแพง ที่พูดแบบนี้เพราะว่าเราจะบอกว่ากำแพงนั้นก็ไม่ใช่ของเขาเพียงแต่ชนชาตินี้ ที่นั่น คือที่ที่ขอมเขาปกครอง เมื่อสิ้นพระชนม์พระเจ้าชัยวรมันที่7ทั้งหมดแดนอื่นเขาก็ประกาศอิสรภาพหมดเลยปึ๊บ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 จนขอมถอยล่นลงมานะครับ อยู่ที่นั่นสมัยก่อนยังไม่ได้เรียกว่าเป็นเขมร สมัยก่อนไม่มีเขมร เพราะเขมรไม่สามารถมีประเทศตัวเองได้เป็นชุมชนคนป่าที่ไม่มีอารยธรรม ก็สมแล้วที่ตกเป็นข้าทาสของเขาอ่ะ ข้าทาสของขอม แรงงานทาสของขอม ดังนั้น ตั้งแต่ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ผู้ที่ก่อตั้งรวบรวมเจนละบกเจนละน้ำแล้วก็มาเป็นอาณาจักรพระนคร ระยะเวลายาวนานมากดังนั้นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในเขมรปัจจุบัน นะครับก็คือเป็นของขอม และยืนยันว่าเขมรไม่ใช่ขอม เขมรไม่ใช่ขอม นะครับ ถ้าจะพูด500ปีนะฮะที่สยามปกครองควบคุมอยู่ ก็คือพื้นที่เขมรปัจจุบันก็คือเป็นของสยามนั่นแหละครับ เพราะว่าสมัยก่อนใครมีอำนาจก็คือต้องยึด500 ปีก็ต้องเรียกว่าที่นั่นเป็นของสยามเขมรเพิ่งเกิดมา จริงๆถ้าจะพูดให้เกียรติเขมรนะก็คงจะเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าแตงหวาน เข้ามาปกครอง ใช้เวลา14 ปี จากนั้นก็เป็นทาสของสยามมายาวนาน คุณจะนับเขมรขึ้นตอนไหนล่ะครับ เพราะว่าเขมรเป็นทาสรับใช้ต่อมาเรื่อยๆ ขอมสยาม แล้วก็ ฝรั่งเศส ดังนั้นกำแพงที่อ้างทั้งหมดไม่ว่าจะอ้างในปัจจุบันก็แล้วแต่ครับ เป็นการโกหก เป็นการโกหก ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง เพื่อปกปิดของพวกเขาจริงๆเขามีอิสรภาพจากการตกเป็นทาสยาวนานนับจากการได้รับอิสรภาพจากฝรั่งเศส ก็คือเป็นเวลา71ปี นี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับประเทศเขมรครับโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ